ได้ไหมลูกนะข้อที่สี่นะข้อนี้ข้อข้อสอบคลาสสิกออกบ่อยๆโอเคไหมครับหา A B C นะเป็น จำนวนเต็มบวกแล้วแล้วค่าของ สอง เอ ลบสองลบ บี ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
เดอะกูรูเฟิร์ส ครูเฟิร์สเองครับ
ลองดู ข้อนี้วิธีการทำนะครับนะเราก็ใช้วิธีนี้ลูกนะทำเป็นจำนวนคละซะ ก็คือเจ็ดสิบสามส่วนด้วยสิบเก้าเนี่ยครูทำเป็นจำนวนคละคิดไม่ออกตั้งทดข้างนอกเลยสิบเก้าหารเจ็ดสิบสามนะสิบเก้าตรงนี้เป็นเลขสามใช่ไหมครูเดาตรงนี้ก็สามหารได้สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ทดสอง สาม หนึ่ง สามบวกสองเป็นห้าโอเคไหมเวลายืมมาก็เป็นเป็นหกเป็นสิบสามตรงนี้เป็นหกเป็น สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนเป็นสาม สาม สามเศษสิบหกส่วนด้วยสิบเก้านะครับสิบหกส่วนด้วยสิบเก้าครับ แต่แล้วนะเราก็แยกมาตรงนี้กลายเป็นสามบวกสิบหกส่วนด้วยสิบเก้าคราวนี้ถ้าเรากลับตรงนี้เราก็สามารถกลับเป็นสามบวกหนึ่งส่วนสิบเก้าส่วนด้วยสิบหกได้ เพราะว่าหนึ่งส่วนด้วยสิบเก้าส่วนด้วยสิบหกเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งหารด้วยสิบเก้าส่วนด้วยสิบหกเราก็กลับเศษเป็นส่วนก็เป็นสิบหกส่วนสิบเก้าได้เพราะฉะนั้นพูดง่ายคือสิบหกส่วนสิบเก้าสามารถเขียนเป็นหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสิบหกได้ เพราะจากตรงนี้กูว่าทำต่อก็จะเท่ากับสามบวกกับหนึ่งส่วนสิบหก หนึ่ง สิบหกเศษสามส่วนด้วยสิบหกกูก็เขียนเป็นสามบวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกสามส่วนด้วยสิบหกแล้วครูก็แยกมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นสามบวกหนึ่งส่วน หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสิบหกส่วนสามนะเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครูก็แยกเป็นสามบวกหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่ง นะ สามบวกหนึ่งนะ เอ่อส่วนด้วยหนึ่งบวกสิบหกส่วนสิบสามใช่ไหมก็เป็นหนึ่งส่วนด้วยสิบหกส่วนสามก็สามห้าสิบห้าห้าเศษหนึ่งส่วนสามหรือเท่ากับสามบวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วยห้าบวกหนึ่งส่วนสามโอเคไหมซึ่งจะต้องเท่ากับนะโจทย์ก็หมายเทียบว่าคือสามบวกหนึ่งส่วนด้วย A บวกหนึ่งส่วนด้วย B บวกหนึ่งส่วนด้วย C แสดงว่า A เนี่ยคือหนึ่งนะพอกูไปแทนโจทย์ให้หาว่านะโจทย์ตรงนี้ผมเขียนตรงนี้นะ สอง เอ ลบ บี ซี เป็นเท่าไหร่ สอง เอ มันคือเท่าไหร่นะลูก A ตรงกับนี้ A คือหนึ่ง ลบ B B คือเลขห้าคูณห้านะ ห้า C คือเลขอะไรลูกคือเลขสามนะก็เป็นสามลบสิบห้านะเลขน้อยลบเลขมากลบเลขกันปกติเลยสิบสามแต่เลขมันจะติดลบนะข้อนี้ตอบ ลบสิบสาม โอเคไหมตอบลบสิบสาม